คลับควายควาย
The morning when I wake, I can almost hear the whisper of one love summer night.
ครับก็กลับมาสู่ช่วงที่2ของเรานะครับในช่วง
ครับ ควายควายนะครับวันนี้เราจะเปิดสายนะครับให้กับทางบ้านนะครับเข้ามาพูดคุยกันนะครับเรื่องราวของความรักหรือจะเรื่องอื่นก็ได้นะอกหักรักคุดตุ๊ดเมินอะไรคุยกันได้หมดนะครับ
ที่ไม่ออกบอกไม่ถูก
ข้างนอกเป็นไงครับสายหนึ่งไหมครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับกำลังทีมงานกำลังติดต่ออยู่ครับ
สายหนึ่ง สายหนึ่ง ระหว่างรอสายหนึ่งนะครับเรามาดูข้อความจาก1144เรียกขับควายควายหน่อยนะครับ มีคุณก้อนหินละเมอนะครับถามเข้ามานะครับว่าอยากจะเป็นคนเจ้าชู้อยากเจ้าชู้เหลือเกินจะทำยังไง เอ๊ะทำยังไงถึงจะเป็นผู้ชายเจ้าชู้ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเบรกที่3นะเดี๋ยวเราจะไปหากูรูมาตอบให้ว่าถ้าอยากเจ้าชู้จะต้องทำอย่างไรนะครับและในช่วงนี้ครับมีน้องนิกกี้นะครับจากสายไหมนะครับฮัลโหลครับน้องนิกกี้ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับน้องนิกกี้
ฮัลโหลครับครับ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับพี่
น้องนิกกี้ช่วยยังไงปิดวิทยุให้พี่หน่อยได้ไหม
อ้าวครับครับได้ครับพี่เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ครับครับครับ
ชอบอย่างนี้กันทุกทีครับโทรเข้ามาแล้วก็ไม่ค่อยปิดวิทยุกัน
ฮัลโหลครับได้ไหมครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
โอ้โหเสียงใสขึ้นนะครับฮัลโหลน้องนิกกี้อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้โดนน้ำท่วมเหมือนกันครับย้ายมาอยู่ที่แถวจตุจักรครับพี่
อ๋อแล้วบ้านอยู่ที่ไหนครับ
บ้านอยู่สายไหมครับ
อ๋อกรุงเทพเนี่ย
กรุงเทพครับพี่
อ้าว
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 ทำไมครับพี่
อ๋อไม่มีไรไม่มีไรโถคนกรุงเทพคนปทุมเพื่อนกัน
เออ ครับ
อ๋อครับครับผมนึกว่าพี่มีปัญหาอะไรครับ
เพราะพวกมึงอะแหละ <laughs> อ่ามีปัญหาอะไรจะถามพี่ครับ
เออ
อ๋อ ก็คือ เวลาผมมีปัญหาอย่างหนึ่งครับเวลา ไปเที่ยวผับอะไรกับเพื่อนเนี่ย
เที่ยวผับปกติเที่ยวที่ไหน
เที่ยววะ
เฟกอะไรเงี้ยเฟกอตกอะไรอย่างงี้ป่ะครับหรือยังไงครับ
อ๋ออันนั้นไปบ่อยเอ้ยไม่ใช่พี่มา
แม่งกะ
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะไปแถวพวกข้าวสารนะครับ
โอ้เขาโอ้ยเขาสาเลยเหรอ
แต่พี่ว่าหน้าอย่างน้องเนี่ยน่าจะไปเที่ยวแถวถนนข้าวเหนียวมากกว่านะครับ
ก็ไม่เคยเห็นหน้ากันเหรอ เอาเคยเห็นหน้ากันใช่ไหมครับ
ไม่เวลาโทรศัพท์เข้ามาอย่างเงี้ยมันมีรูปติดเข้ามาไงครับ
อ๋อ ไม่ใช่แบบไนท์สเตเดียมอะไรเงี้ยแบบรังสิตอะไรเงี้ย
ไม่ทันนะพี่โอ้
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
พอดีผมยังเด็กอยู่ครับพี่
อ๋อเดอะพาเลททันไหมครับ
เดอะพาเลทนี่ไม่ทัน
อ๋อครับข้าวสารครับข้าวสารร้านอะไรครับข้าวสาร
ห้ามบอกว่าซูซี่นะครับผมเบื่อแล้วครับ
เอาผมไม่อยากบอกชื่อร้านแล้วกันครับเดี๋ยวจะเป็นการโฆษณาแล้วกัน
โอเคได้ได้
เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็คือไปผับอะครับเจอหญิงเยอะแยะอะไรเงี้ย
ไปผับ ไปผับเปิดเพลงก่อนตอนแรกจะมีเพลงวันนั้นที่ฉันถูกเธอทิ้งที่ผับ
เปิดเพลง
เอ้ยมันเปิดเพลงหรืออะไร
เขาผับเอามา
แล้วเกิดแบบผมถูกใจหญิงเงี้ย
อ่า
เราจะรู้ได้ไงว่าแบบเขาจะเล่นด้วยหรือไม่เล่นด้วยกับเราอะไรเงี้ยครับ
แล้วน้องมีเกมหรือเปล่าครับจะให้เขาเล่นด้วย
อ่ะ โอ้แอร์ดังมากเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหโอ้ยแอร์ดังมากเลยอ่ะโอ้ยทำอะไรกันน่ะโอ้ยผมเพิ่งมาผมไม่รู้เรื่อง
ฮาครับพี่โจทย์ฮาครับ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดอยากจีบผู้หญิงนะครับอยากจะรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นนะครับเขาจะเล่นด้วยกับเราหรือไม่นะครับเราต้องเข้าไปนั่งใกล้ๆก่อนนะครับสิ่งแรกนะครับที่เราต้องทำนะครับนั่นก็คือเขาต้องบอกว่าตาม
ครับ
basic ของเราแล้วเลยนะครับก็คือ การกระทำในรูปแบบของ mirror นะครับหรือทำแบบกระจก
ครับผม
เขาทำอะไรเราทำแบบนั้นเราจะดูว่าเขามองเราไหมเราก็ต้องมองเขาก่อนนะครับ
อ๋อ
ถ้าเราทำตามเขาแล้วเขาก็ทำอะไรก็ตามเราก็ทำเขาทำของหล่นเราทำของหล่นเขาหยิบแก้วเราหยิบแก้วสักพักเขามองเห็นครับ
ครับ
เขาจะเริ่มสังเกตเราแล้วว่าเอ๊ะคนนี้ทำไมมันทำเหมือนเรานะ มันเป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับที่ทำให้เขาเริ่มมองเรา หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทำให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะเป็นคนกันเองเอ๊ะแบบไม่ได้น่ากลัวนะอะไรอย่างนี้นะครับเป็นการพูดคุยกันได้นะครับ
ยัง
ครับผม
ทำให้เขาเห็นแสดงให้เขาเห็นว่าเราไม่ใช่คนธรรมดานะครับเราเป็นคนกันเองครับ
ใช่ครับการเป็นคนกันเองเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับประเด็นคำว่าคนกันเองเนี่ยคนกันเองทำให้เกิดความไว้วางใจนะครับและพูดคุยกันได้ง่ายมาก
อ๋อ อืม
มีอีกเคสหนึ่งนะครับนั่นก็คือเคส เสือก เคสเสือกนี่คือ มนุษย์ทุกคนนะครับมีความเสือกอยู่ในร่างกาย
ใช่ครับ
คุณเชื่อไหมครับมนุษย์ทุกคนนะครับมีความเสือกในร่างกายสมมุติเราเห็นน้องคนนี้ชอบสไตล์เกาหลี
ครับ
ชอบสไตล์เกาหลีนะครับ
เราก็เสือกซื้อกิมจิไปให้น้องเขาเลย
ไม่ใช่แล้วก็ไปนั่งคุยข้างๆน้องเขาคุยกับเพื่อนเราเนี่ยแหละไม่ต้องคุยกับน้องนะเราก็ถามว่าเอ๊ะนักร้องไทยคนไหนนะที่มันไปร้องเพลงที่เกาหลีอะชื่ออะไรนะ
เสกโลโซครับ
เอ๊ะไม่ใช่นะมันติดอยู่ที่ปากชื่ออะไรนะตัวเล็กๆแบบเต้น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 เนี่ยชื่ออะไรนะ คิดอยู่เนี้ยจนเขามันเดี๋ยวเขาทนไม่ได้แล้วเขาหันมาเอง นี่ชื่อคุณไงปั๊บเราก็หันไปคุยเอ้ยนี่ชื่อใช่นี่ชื่อคุณนี่ชื่อคุณมันร้องเพลงอะไรเราก็ร้องเพลงอะไรนะอย่างนู้นอย่างนี้นะครับเราก็คุยต่อได้
อ๋อ
อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่จะทำให้เราได้สามารถจีบสาวได้
อ๋อนี่เป็นขั้นต้นในการเริ่มที่จะคุยกับผู้หญิงในผับ
basic ครับนี่เป็น basic นะครับ
อ๋อครับ
ส่วนเรื่องราวต่อไปเนี่ยคงจะต้องคุยกันยาวพอสมควรนะเดี๋ยวไงเดี๋ยวเบรกหน้าน้องยังอยู่
ครับผม
เดี๋ยวเรามาคุยกันรวมถึงข้อความของ ก้อนหินละเมอด้วยนะครับที่ฝากมาทาง1144นะครับ เรียกคลับควายๆนะครับยังไงเดี๋ยวเบรกหน้าครับเรากลับมาคุยกันต่อนะครับเบรกนี้เดี๋ยวไปกันก่อนไปฟังสิ่งที่น่าสนใจแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวกลับเข้ามาครับ
ครับผม ครับ
คลับควายควาย